ถ้าเขาพูดแม้แต่คำเดียวว่าพี่ขอให้รื้ออันนี้ออกได้ไหมเราจะรีบทำให้เลยก่อนที่มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น
แล้วหนูคิดว่ามันปิดไหมเอาไปตั้งนั้นสมองหนูมีไหม
สมัยก่อนไม่เคยมีเสียงอะไร
จนกระทั่งพญานาคมาแม่ก็จำเป็นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พญานาคสงบ
คุณคุยกับพ่อดิพ่อคุยได้นะอยากเลื้อยไหมฉันจะเลื้อย
ใจเย็นใจเย็น เรากำลังคุยกันระหว่าง <laughs> บ้านสองหลังที่ไม่ถูกกันนี่เป็นถนนในหมู่บ้านเขาและบ้านก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้
ใช่
บ้านหลังนึงเนี่ยก็ปรากฏว่าไปสร้างพญานาคเมื่อกี้นี้แล้วก็ไปเปิดปั๊มน้ำมีน้ำตกไหลมาตามกำแพงปรากฏอีกบ้านหลังนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดในเสียงก็ดังดังดังฟังแล้วเขาหนุกหูตอนนี้น้ำมันไหลทั้งคืนไหม
ไม่
กลางคืนเปิดน้ำไหม
ได้ทั้งคืน
เปิดไหมพี่
จะปิดประมาณ
2 ทุ่ม
6 โมงเช้าเนี่ยเราเปิด2 ทุ่ม 3 ทุ่มเราปิด
แล้ว
มันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าทางพี่เองเนี่ยหรือทางแม่เองอ่ะลองหยุดให้พ่อปู่อาบน้ำสัก3 วัน แล้วลองดูซิว่าเขาจะยังได้ยินอยู่ไหม
ก่อนเนี่ย มีการร้องที่อบตนะครับรู้สึกเราจะหยุดไปอาทิตย์หนึ่งนะปิดให้
อ๋อเราเคยปิดไปแล้วนะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็ไปร้องอีกร้องซ้ำอีก
ผู้ใหญ่ลงไปนอนบ้านแม่ขนุนสัก 2-3 คืนได้ไหมไม่ต้องนอนค้างคืนก็ได้เอาสัก 4-5 ชั่วโมงเวลานั้นน่ะ
เป็นความสะดวกสบายของลูกบ้านผมก็ต้องทำได้ครับ
แม่ลองให้เขาไปนอนฟังดูหน่อยได้ไหมแม่อนุญาตแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแม่ก็ต้องยอมรับนะแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่ก็ฟังแล้วมันมีจริงว่ะทางนี้ก็ต้องแก้นะ
เรายินดีปรับให้
เสียงมันไม่ดังหรอกบอกแล้วคุณมันเกิดจากอคติถ้าเขาลดทิฐิซะหน่อยมันก็จบด้วยกันแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ทิฐิเขาคืออะไรเอาว่ามาสิ
ฉันไง
โกรธแม่เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โกรธกันมานานแล้วเรื่องขยะเขาฝ่ายขยะมาฝั่งบ้านฉัน
แม่ขยะ
จะยอมรับความจริงป่ะ
ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยได้แต่พูดอยู่คนเดียว
พ่อปู่แล้วพ่อปู่บอกปู่ให้ช่วยไหม
ของฉันนะกุมารคณะกุมารเวท
อุ้ย กุมารอีกแล้ว
ฉันแจกทานเนี่ยใช้นามกุมารเวท
ไม่แล้วพญานาคล่ะเลื้อยไหม
อยากเลื้อยไหมฉันจะเลื้อยดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่ต้องพึ่งแม่ตะเคียนแม่แล้วล่ะ
<laughs>
พื้นที่มันเป็นที่สาธารณะครับเราไปใช้ส่วนตน
คุณซื้อบ้านหลังนี้มานานแค่ไหนละ
3 ปีครับ
ตอนมาซื้อเนี่ยบ้านตรงนั้นจุดนั้นเป็นยังไง
ก็มีอยู่แล้วครับต่อเติมโรงรถออกมาอย่างเดียวนะครับ
ตอนที่คุณไปซื้อมาหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านหลังเก่าเขาได้บอกไปว่าเขาออกไปเพราะอะไร
ออกเพราะเพื่อนบ้านครับ
เขาบอกเลยออกเพราะเพื่อนบ้านแล้วหลังจากนั้นผ่านมา3 ปี
มันจะมีเรื่องยิบๆย่อยๆมาเริ่มจากสายแมวเขาเลี้ยงแมวและทีนี้เขามีโรงรถเขาก็ตากแดดไม่ได้เขาก็มาตากฝั่งเราก็ค่อยขยับมาขยับมาจนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเสร็จยัง
หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านผม
ฮะ
ยังมีที่นอน3 เมตรได้ครับถึงยาวหน้าประตูบ้านเลยครับนั่นนะครับ
แต่ไอ้ที่มันแบบสุดจะทนแล้วจริงๆถึงต้องออกมาให้มันเป็นข่าวมาร้องเรียนมันคือเรื่องอะไร
ต้นไม้ครับน้องก็ต่อเติมจะเป็นบริษัทอยู่ๆเขาก็มาลงต้นไม้อย่างนี้อีกครับ
เวลาเขาต่อเติมเวลาเขารื้อของอะไรเขาก็มาวางไว้หน้าบ้านเขาไม่ได้ขออนุญาตเลยว่าพี่วางหน้าบ้านได้ไหม
ขอความกรุณาเถิดยกมือไหว้ว่าช่วยเก็บออกหน่อยมันเดินไม่ได้มันออกไม่ได้ยกให้หน่อยเถอะแล้วไม่ได้ที่ของคุณมันก็ฝั่งของฉัน
ผมสาบานด้วยความผมเป็นลูกผู้ชายนะยายนะ ผมยกมือไหว้แกทุกครั้งพี่ครับแม้กระทั่งเศษปูนที่พี่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย ผมยกมือไหว้แบบนี้ทุกครั้งพี่เข้าได้ไหม พี่ติดขัดอะไรไหมไม่เป็นไรน้องก๊อฟจัดการเลย
แป๊บนึงนะ
คืออันนี้เขาวางแล้วแล้วเขามาขอ
ผมก็ยกเก็บกวาดให้เรียบร้อย
ในเคสเนี้ยไม่เคยมีการขออนุญาตเพราะว่าต่อให้ขออนุญาตเราก็ไม่สามารถอนุญาตได้เพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่โฉนดของน้องกองช่างก็คือกำลังทำหนังสือเสนอนายกมาในเรื่องของเขาต้องรื้อถอนอยู่แล้วค่ะตามพรบควบคุมอาคาร
ถ้าเขาพูดแม้แต่คำเดียวว่าพี่ขอให้รื้ออันนี้ออกได้ไหมพี่ขอให้เอาต้นไม้ออกไปได้ไหมก่อนที่เขาจะแจ้งเทศบาลน่ะเราจะรีบทำให้เลยก่อนที่มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น
แล้วหนูคิดว่ามันปิดไหมเอาไปตั้งนั้นสมองหนูมีไหม
แม่คะคือมันผิดหนูเข้าใจแต่ตรงเนี้ยเนี่ยแม่ควรจะบอกเราก่อนถูกไหมก่อนที่แม่จะไปแจ้งกับคนอื่น
เรามาคุยกันไม่เข้าใจนี่แหละก็เลยต้องมาร้องสื่ออย่างนี้ไม่อย่างนั้นก็มันไม่จบ ถ้าไม่ร้องสื่อก็ไม่จบอยู่อย่างนั้นตั้งชาติ
ตอนแรกเรามี plan นะคะว่าเราจะแต่งงานกันในช่วงปลายปี
กับทางซัน
ใช่ค่ะซันแล้วก็เราก็มองหาที่อยู่ที่มันสามารถเดินทางได้สะดวกใกล้บ้านทีนี้ทางอากูของซันนะคะเขาก็แจ้งว่าลองไปดูที่ตรงนี้ไหมตามที่รับแจ้งคือเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่เลยเราอาจจะต้องเข้าไปดูว่าเอ๊ะเราจะต้องมีการ renovate หรือต้องปรับสภาพยังไงบ้างเราก็เข้าไปวนดูค่ะขับรถเข้าไป เราไม่เจอบ้านหลังนั้น
หลังนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ
บ้านของเรามันถูก
เชื่อมกัน
ด้านหลัง
ค่ะ
กับบ้านหลังขวามือก็คือสีขาว
ใช่ค่ะ
ว่ามาซิต้องการความเป็นธรรมยังไงเชิญครับ
คืออย่างที่เราแจ้งไปตั้งแต่แรกเนาะว่าเราเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะซื้อ
แล้วใครเป็นคนที่ถืออภิสิทธิ์ในการที่ไปต่อเติมหลังคาแล้วก็ทุบ ไอ้ผนังทึบบ้านของเขา
คืออย่างนี้นะคะถ้าจะบอกว่า ถ้าเป็นพี่เนี่ยโอเคพี่อาจจะไปทำพี่ไม่อาจหรอกที่ทำ
แล้วคุณนุจะไปทำตรงนี้เชื่อมกับไอ้อาคารที่มันไม่ใช่ของคุณนุทำไมก็คือไอ้ออฟฟิศอันนั้นเนี่ย
เราไม่มีสิทธิ์ไปครอบครองหรอกแต่ว่าเราอ่ะขอ มานั่งทานข้าวตอนกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือเราต้องทานข้าวตอนกลางวันก็เลยเราทำงานอยู่ที่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะมีที่ทานข้าวก็เลยเอาตรงนี้เราว่าเพราะเราจะซื้อบ้านหลังนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้3ข้อหาแล้วทราบยังฮะ
ยังไม่ทราบค่ะ
ก็มีลักทรัพย์นะทำให้เสียทรัพย์บุกรุกเนี่ยไม่รู้คุณนุจะไปมอบตัวที่โรงพักไหมฮะ
ยินดีค่ะ
ยินดีนะ
ทำแค่นี้นะคุณนุ
เตรียมทนายพร้อมยังฮะ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณนายทนายเดชาคะเดี๋ยวไปวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปวันนี้เลย
เดี๋ยวไปวันนี้เลยครับ
มันจะกฎหมายอะไรที่ตอนนี้พี่ก็ยอมหมดแล้วค่ะพี่จะโดนเรื่องอะไรอ่ะพี่ยอมหมดแล้ว <laughs> เถอะพี่รับมาเหอะส่งมาให้พี่เหอะค่ะกฎหมายอะไรเอามาให้พี่พี่ยอมรับหมดค่ะ
ไปเกิดเรื่องอะไรกับชีวิตคุณ
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไปจองบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไว้แล้ว 50,000 บาทครึ่งแสนทิ้งเลยพอมาเห็นบ้านหลังนี้
ทำไมถึงชอบบ้านหลังนี้
เพราะจริงๆเจ้าของบ้านเก่าเขาน่ารักคือหลังนี้แบบมันน่าอยู่มากแล้วอยากได้มากเขาอ่ะเคยแจ้งนะพี่ว่าข้างบ้านอ่ะเขาเป็นแบบนี้นะมีปัญหากันแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทะเลาะเขาไม่น่าจะทำอะไรกับเรา
เพราะเราเป็นคนใหม่มาอยู่
ใช่หลังจากนั้นมาก็มีการส่องกล้องวงจรปิดจริงๆก็เลยแบบไม่เป็นไรเราก็ปิดม่านเอาจนกระทั่งวันที่เริ่มรู้สึกว่าทนไม่ไหวเนี่ยเขาด่าแม่เราเพราะว่าพ่อกับแม่เขามาหามาเยี่ยมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะบอกว่าไงนะ
หลบให้ดีๆแล้วกันจะเอาให้อยู่ไม่ได้เลยเสร็จแล้วปุ๊บกลางคืนส่องไฟเข้าห้องนอนแม่เราตอนนั้นพ่อกับแม่นอนไม่ได้เลยเราก็ไปกดกริ่งเรียกเขาเขาไม่ออกมาเลยแจ้งรปภ.เขาไม่ออกมาตอนเช้าเขาก็มาตะโกนด่าว่าจะมากดทำไมกิ่งพังหมดแล้วจนกระทั่งมาวันหนึ่งที่เราไปแจ้งความอีกรอบหนึ่งคือเห็นกล้องวงจรปิด
ตั้งอยู่บนรั้ว
รั้วส่วนกลาง
รั้วส่วนกลางระหว่างบ้านคุณกับบ้านเขาตั้งแล้วหันหน้ามาหาใครฮะ
บ้านเราค่ะ
อุ้ย
ทีนี้เราก็เลยแบบโมโหอ่ะเราก็เลยแบบหยิบออกแล้วไปโรงพักทีเนี้ยเขามาเห็นเขาก็โมโหเขาก็บอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาเอากล้องเขาไปตำรวจมาหน้าบ้านบอกว่าถูกแจ้งความฐานลักทรัพย์พอครั้งที่3เนี่ยมันมีพลั่ว แล้วก็ฐานล่มที่เป็นเหล็กอีก2อันรวมเป็น3ชิ้นหนักทั้งหมดเลยร่วงลงมาที่บ้านเรา
แล้วคุณบอกไปว่าป้า เอากลับขึ้นไป
บอกตลอดค่ะแจ้งนิติตลอด
แล้วเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะเอาลงให้
แต่ถ้ามันหลบไปในบ้านคุณ
เก็บไปคืนให้ด้วย
อุ้ย
หนูถามนิดนึงตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าแจ้งไม่ได้เพราะว่าอย่างด่าว่าขายตัวหรือไงหรือเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันดูเป็นคำที่ ทำให้คนอื่นเชื่อได้ว่าเป็นจริงๆแต่เขาด่าหนูว่าหน้าส้น อย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนตำรวจเลยบอกว่ามันไม่มีใครเชื่อหรอกเพราะคนอ่ะมันหน้าส้นได้
แค่พระบิณฑบาตยังไม่ได้เลยค่ะไปยืนบิณฑบาตจะให้พรเนี่ยถูกไล่แล้วค่ะ
ฮะ อันนี้เป็นเหตุการณ์รถประกาศโฆษณาเขาผ่านมา เขาปาไข่ใส่แบบนี้
มันผิดกฎหมายมันทำความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยมันอะไรกันออกไปเดี๋ยวนี้
คือรถพอเปิดเสียงดังปุ๊บเนี่ยเขาบอกงี้ในบ้านของเขาเนี่ยมีคนที่ไม่สบายอยู่มีไหม
ไม่มีครับ
แล้วพกปืนมาด้วย
พกปืนเนี่ยประจำเลยครับพกออกมาบางทีเดินถือข้ามถนนเลยครับ
ทางคุณไปมีปัญหาอะไรกับบ้านหลังนี้
คือเราก็ค้าขายอยู่บ้านตรงข้ามเขาก็บอกว่าเรารบกวนส่งเสียงดังร้านไหนมาเปิดก็ว่าส่งเสียงดังหมดคือห้ามมีการค้าขายหน้าบ้านเขาเขาบอกริดรอนสิทธิ์การอยู่อาศัยของเขารถมาชะลอจอดเพื่อจะกลับรถไปหาเราฝั่งตรงข้ามก็ถูกปาไข่ถูกปืนไล่ยิงพยายามเอากลวยมาตั้งไว้หน้าบ้านทางที่วิ่งมา2เลนเนี่ยเขาต้องมาเบรกตรงนั้นเพื่อชะลอเพื่อเบี่ยงออกเขาก็เริ่มช้าพอช้าเสร็จก็มีปัญหาเขาบอกว่าสัญญาณการขโมยดัง
พอผมสร้างอาคารเสร็จจนมีลูกค้ามานั่งเอาปืนมาไล่ลูกค้าบ้างมาด่าลูกค้าบ้าง
ทางพี่เจ้าของบ้านเนี่ยแกต่อสายเข้ามาแล้วแต่ว่าแกเนี่ยขออนุญาตไม่โฟนอินแกจะชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านทางผมนี่เขาบอกมานะฮะเรื่องเอาปืนไปจ่อหัวไม่เป็นความจริง นะเรื่องไปร้องในทางเขตว่าให้ปั๊มน้ำมันกับร้านอาหารเลิกเนี่ยเป็นเพราะว่าเสียงดังมากไม่เคยเข้าไปก่อกวนในร้านเลยไม่เคยเอาปืนไปไล่ลูกค้าด้วยอ่ะว่ายังไงอันนี้
ร้านผมมีเครื่องวัดเสียงครับเครื่องวัดเสียงไม่เคยเกินเดซิเบลเลย
เขาจะชอบกล่าวอ้างว่ามันเป็นเซ็นเซอร์จับจริงไม่ใช่ครับมันเป็นรีโมทเขาตั้งใจกดเขานั่งมองกล้องวงจรปิดตลอดบุคคลเนี่ยโดนกันเยอะในซอยนี่เขาจะรู้กันครับ
จากที่เราเป็นคนชาวบ้านไปขอความเป็นธรรมจากหน่วยราชการน่าได้แล้วความเป็นธรรมหรือดูแลเราเนี่ยกลับเปลี่ยนว่าใจเย็นๆอย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายพอแล้วแค่นี้แม้กระทั่งเด็กถูกเอาปืนจ่อหัวเหนี่ยวไกเนี่ยยังบอกว่าเป็นระหุโทษเลยครับ